คนอื่นอาจจะแจ้งเกิดที่อำเภอแต่ตะวันฉายแจ้งเกิดจากการเจอกุหลาบดำ
ถ้าพูดถึงที่ผมต่อยเอาเจ็บที่สุดด้วยกันผมเคยต่อยกุหลาบดำซ้ายอุกกาบาตเพื่อนเพื่อนผมนี่แหละต่อยรุ่นพี่ที่ค่ายผมที่ว่าทนที่สุดอะเมืองไทยอะต่อยเมืองไทยหลับอะ
MUAYTHAI ECHO ไม่ได้มาโผล่ที่อำเภอแต่พามาเจอตะวันฉายกับกุหลาบดำเคยทำกันมาสามภาคตะวันฉายได้พรากชัยชนะด้วยแข้งซ้ายไปทั้งสามไฟท์ทำให้ได้ฉายาซ้ายดารามาครองมองและเหนือกว่าจนไม่ต้องมาต่อยกันอีกฉีกไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าอนิจจาต้องเท้าความว่ากุหลาบดำนั้นดังมาก่อนนอนชนะมวยแถวหน้าเป็นว่าเล่นที่เน้นก็มีหนึ่งล้านเล็กวิ่งไปเช็คบินเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์แล้วอดทนไปชนปิ่นเพชรแถมไปเด็ดดากี้บี้มาดูอดีตขีดตั้งแต่ไฟแรกว่ามวยเสียแขกมาต้องกระแทกกับสจเปียกอุทัยจะเป็นยังไงกันลั่นละคังดังสนั่นในวันที่เก้ากันยาปีหกหนึ่งในคู่เอกนำรายการลุมพินีแชมป์เกิกไกลใส่กันตั้งแต่ยกสองมองแล้วออกตะวันฉายแต่ซ้ายอุกกาบาตก็เริ่มทำงานในยกสามตะวันฉายก็เกือบโดนหามเหมือนกันพันละวันมายกสี่บทบี้กันมันหยดบทไปมาออกได้สองหน้าเลยลงเอ่ยชิงดำในยกที่ห้าดูจากสายตาตะวันฉายทำได้ดีกว่าเตะนวดไปมาทำเอาหูตาว่องไวมีเหลี่ยมวงในเสมอเสมอแต่ก็ต้องบอกเลยว่ากุหลาบดำก็มาดีมีทีเด็ดทำเอาตะวันฉายได้เคล็ดไปเหมือนกันในทันใดแฟนมวยที่มีไฟบอกอย่างขาใจในผลตัดสินคนเริ่มอินมากขึ้นเลยบึ้นบึ้นผลักดันให้มาเจอกันไวๆใช้ไล่มีคิวในศึกยอดมวยไทยนายขนมต้มต้องไปชมที่บุรีรัมย์ไม่กะให้เวลาทำใจต้องใส่กันเลยเพราะจากไฟแรกผ่านมาไม่ถึงหนึ่งเดือนยังไม่เลือนลางก็มาสางกันต่อไม่รอรีปรีเข้าตียกหนึ่ง สองมีหยิกแกมหยอกตอกเบาๆยังไม่เข้าที่เจ้าเขียวเดินนำทำโดยหมัดซ้ายตะวันฉายก็จ่ายลูกถีบโดยหน้าขวาขึ้นมาแบบเห็นๆพอยกสามเริ่มเน้นเหมือนใครไปไขลานให้ทั้งคู่เดินได้เพลินทนดูโอ้โหต้องบอกว่าทั้งคู่อยู่ในเกมของตัวเองตะวันฉายละเลงเพลงแข้งแบ่งให้กุหลาบดำเจ้าเขียวก็ยังเดินทำอยู่ล่ำไปแต่ผมให้ฝั่งเจ้ากันตะวันฉายในยกนี้เพราะดีกว่ายกต่อมาเห็นเลขสี่กุหลาบดำทำได้ดีแล้วแต่ใจแป้วในช่วงท้ายเพราะโดนเข้าชายโครงไปสามทีทำเอาสติไม่เข้าที่กันเลยทีเดียวอุตส่าห์พลิกมานำได้แล้วแต่ไปโดนแซวด้วยแข้งที่แข็งแรงกว่าเลยพลาดท่าปราชัยไปเป็นคำลบสองมองดูแล้วก็ยังไม่แคล้วคาใจอยากใส่กันอีกทีเพราะสูสีเหลือเกินเจอกันกี่ทีก็พลิกไปมาคนที่ดูมาก็เสียงแตกแบกความแค้นแอนเดิมพันกันหกล้านต้องใส่พานกันเลยทีเดียวถือเป็นคู่มวยที่มีเดิมพันสูงเป็นประวัติศาสตร์เลยสามเชยในวันที่เก้าพฤศจิกามาภาคสามตามมาลุมพินีขยี้กันอีกทีเอาให้รู้ผลคนมันแค้นกันเลยแล่นไปหากะจะฆ่าให้ตายแต่ไม่วายตะวันฉายมีพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังมีเติมหมัดยัดศอกตอกไปหลายทีลูกถีบก็ดีแต่เข้าทีอาวุธเด็ดเจ้าเขียวก็ยังอันตรายประมาทไม่ได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเจ้ากันมันทนได้ต้องบอกว่าไฟต์นี้ก็ลุ้นกันจนยกสุดท้ายเพราะด้วยฝีมือของทั้งคู่เท่าที่ดูชั่วโมงนั้นสองคนนี้มาแรงที่สุดในวงการแล้วดูจากแนวที่นั่งเต็มสนามตามมาดูไลฟ์สดกดไปแสนห้าบ้าไปแล้วไม่รู้จะเห็นตัวเลขนี้ได้อีกทีเมื่อไหร่แต่ตอนนี้คงไม่ใครได้โคจรมาเจอกันแล้วเพราะเจ้ากันนั้นเติบโตไปคนละเวทแล้วก็ได้กดเพิ่มเพื่อนเป็นเสี่ยวกันเป็นที่เรียบร้อยแต่หลายคนก็ยังถามหาอยากให้มาเจอกันอยู่